สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็ก็
กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็มีกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆค่ะ ใช่ไหมคะคุณเนี่ย
ๆใช่แล้วค่ะคุณครูปาพิมกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูทั้งสองก็จะพาเด็กๆไปทดลองกิจกรรม
ไข่
ไข่ลอยนั่นเองค่ะ
ลอยค่ะ อุปกรณ์ก็หาง่ายๆในครัวของบ้านเราเองนะคะ มีอะไรบ้างคะคุณเนี่ย
อุปกรณ์นะคะก็จะประกอบด้วยไข่ไก่จำนวนสองฟองนั่นเองค่ะ
ค่ะ
น้ำสะอาดนะคะ
ค่ะ
ก็แก้วน้ำในการทดลองนั่นเองค่ะในวันนี้เราจะใช้จำนวนสองแก้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกลือนั่นเองนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนในการทดลองก็ง่ายๆใช่ไหมคะคุณเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคุณครูปาพิม
อ่าเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทดลองนะคะเริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้น้ำนะคะเทลงไปในแก้วทั้งสองใบนะคะโดยเราจะเทในปริมาณที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะ ตึ๊ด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 ค่ะ
ค่ะต่อไปขั้นที่สองนะคะเราก็จะใช้เกลือนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้เกลือใส่ลงไปในแก้วใบที่สองนะคะโดยใส่จำนวนเยอะๆเลยค่ะเด็กๆนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้นะคะคนคนคนนะคะคนคนคนให้เกลือนะคะละลายค่ะ
อ่า ในช่วงที่รอให้เกลือละลายนะคะ เรามานับหนึ่งถึงสิบด้วยกันดีกว่าค่ะคุณเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อ่า ขอเพิ่มเกลืออีกนิดนึงนะคะ
ค่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่่ ห้า
หก
หก เจ
เจ็ด
็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ส
สิบ
ิบ
ค่ะ พอดีเลยค่ะ เกลือเริ่มละลายแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปขั้นตอนที่สามนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยขั้นตอนที่สามนะคะเราก็จะนำไข่นะคะ
อ่า
อ่าเราก็จะนำไข่นะคะใส่ลงไปในแก้วใบที่หนึ่งก่อนนะคะอ่าเด็กๆสังเกตไหมคะว่าไข่ไข่เป็นยังไงคะ
ค่ะ อ่า นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ
อ่าไข่
ไข่จมอยู่ค่ะ
จมนั่นเองนะคะ
อ่า ต่อไปค่ะ
ต่อไป เราก็จะนำไข่ใส่ลงไปในแก้วที่สองนะคะอ่า
ตึ้ง
ตึ้ง
ว้าว ไข่เป็นยังไงคะ
ไข่เป็นยังไงคะ
ดูสิคะ มันลอยขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆสังเกตใกล้ๆนะคะ อันนี้คือใบที่หนึ่งนะคะ และอันนี้คือใบที่สองค่ะ เห็นไหมคะว่าต่างกันยังไง เอ๊ะครูเนีย ครูเนียสงสัยไหมคะว่าทำไมไข่ไก่ในแก้วใบที่หนึ่งถึงจม และไข่ไก่ในแก้วใบที่สองถึงลอยค่ะ
สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะคุณครูปากิม คุณครูเนียว่าเราไปค้นหาคำตอบจากคุณครูอุเทนกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย เรามาพบกับคุณครู
อุเท
สวัสดีครับเด็กๆครับครูปากิมกับครูเนียก็คงสงสัยเหมือนกับเด็กๆนะครับว่า
น
กิจกรรมนี้ทำไมไข่ถึงจมกับลอยได้คุณครูก็จะมาสรุปผลการทดลองให้ฟังนะครับว่า สาเหตุที่ไข่ใบที่หนึ่ง ถึงจมน้ำก็เพราะว่าความหนาแน่นของไข่มีมากกว่าน้ำจึงไม่สามารถน้ำไม่สามารถพยุงไข่ให้ลอยขึ้นมาได้นะครับเด็กๆส่วนแก้วใบที่สองนะครับ ไข่ลอยขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปในน้ำทำให้ความหนาแน่น ของน้ำมีมากกว่าไข่จึงพยุงไข่ให้ลอยขึ้นมาได้นะครับเด็กๆนะครับกิจกรรมนี้ก็ สรุปให้เด็กๆได้ฟังเพียงเท่านี้เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปคราวหน้าคุณครูก็จะนำมาเสนอให้เด็กได้รับชมและก็ทดลองกันต่อไปนะครับวันนี้คุณครูทั้งสามคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับ
บ๊ายบาย